ที่ปลายสุดของเส้นทางลูกรังขรุขระที่ทอดยาวเข้าไปในผืนป่าทึบ เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อ ชื่อของมันคือ บ้านไร่ปลายฟ้า ไม่ใช่เพราะมันอยู่สูงเสียดฟ้าแต่อย่างใด ทว่าเพราะเลยจากหมู่บ้านนี้ไปก็มีเพียงแต่ภูเขาที่ทอดตัวสลับซับซ้อนไปจรดขอบฟ้า บรรยากาศที่นั่นมีทั้งความงดงามของธรรมชาติบริสุทธิ์ที่โอบล้อม และความอ้างว้างโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจของผู้คนที่หลงเข้ามา เสียงของสายลมที่พัดผ่านยอดไม้สูงเสียดฟ้า กลายเป็นเสียงกระซิบที่ฟังดูเหมือนกำลังจะบอกเรื่องราวบางอย่างที่ลึกลับเกินกว่าจะเข้าใจ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำชีวิตผูกพันอยู่กับผืนดินและป่าเขาอย่างแยกไม่ออก แต่ภายใต้ความเรียบง่ายนั้น กลับมีเรื่องเล่าขานที่สืบทอดกันมาอย่างเงียบงัน เรื่องของเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ เจ้าที่ที่ไม่ได้ปกปักรักษา แต่กลับเป็นผู้ล่าที่ซุ่มซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความมืด และรอคอยเหยื่อที่หลงเข้ามาในอาณาเขตของมัน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อชายหนุ่มสองคน ชื่อต้นและกล้า เกิดความเบื่อหน่ายกับชีวิตในเมืองที่แสนวุ่นวาย พวกเขาตัดสินใจออกเดินทางตามหาความสงบและความท้าทายครั้งใหม่ และมีคนรู้จักคนหนึ่งได้แนะนำให้พวกเขาไปลองหาที่พักผ่อนหย่อนใจที่บ้านไร่ปลายฟ้า บอกว่าที่นั่นมีธรรมชาติสวยงาม อากาศบริสุทธิ์ และผู้คนเป็นมิตร พวกเขาได้ยินเช่นนั้นก็ยิ่งกระตือรือร้น รีบเก็บกระเป๋า เตรียมรถกระบะคู่ใจ และออกเดินทางมุ่งหน้าสู่บ้านไร่ปลายฟ้าทันที การเดินทางเต็มไปด้วยความตื่นเต้น รถกระบะคู่ใจของพวกเขาโลดแล่นไปบนถนนที่ค่อยๆ แคบลง และขรุขระมากขึ้นเรื่อยๆ สองข้างทางกลายเป็นป่าทึบที่แสงแดดแทบจะส่องไม่ถึง ทิวทัศน์ที่เคยสดใส เริ่มถูกแทนที่ด้วยเงาของต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุม ราวกับจะกักขังทุกสิ่งไว้ภายใน เมื่อใกล้ถึงหมู่บ้าน สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนคือ ความเงียบสงัดที่ผิดปกติ เสียงนกร้องหรือเสียงแมลงต่างๆ ที่ควรจะมีอยู่ตามธรรมชาติ กลับเงียบสงัดไปเสียหมด ราวกับว่าผืนป่าแห่งนี้กำลังกลั้นหายใจรออะไรบางอย่าง เมื่อรถกระบะของพวกเขาจอดเทียบหน้าบ้านหลังสุดท้ายที่ดูเหมือนจะเป็นบ้านของผู้นำชุมชน ชายชราคนหนึ่งซึ่งมีใบหน้าเหี่ยวย่น และแววตาที่ดูเหนื่อยล้า เดินออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะฝืนๆ เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อลุงสมชายและเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ ลุงสมชายต้อนรับต้นกับกล้าอย่างดี ชวนเข้าไปนั่งพักดื่มน้ำ แต่ตลอดการสนทนา แววตาของลุงสมชายกลับมีประกายของความกังวลฉายอยู่เป็นระยะระยะ เมื่อต้นถามถึงเรื่องราวหรือตำนานของหมู่บ้าน ลุงสมชายกลับเลี่ยงที่จะตอบตรงๆ เพียงแค่บอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่สงบเงียบ ไม่มีอะไรน่าสนใจมากนัก และขอให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะเมื่อยามค่ำคืนมาเยือน คืนแรกที่บ้านไร่ปลายฟ้า มาถึงท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ส่องแสงนวลป่าตัดกับความมืดมิดของผืนป่า บรรยากาศดูสวยงามน่าประทับใจ แต่เมื่อความมืดโรยตัวลงมาอย่างสมบูรณ์ เสียงลมอ่อนๆที่เคยพัดผ่าน เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงที่ดังและกระโชกโกรกแรงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับพายุลูกเล็กๆ ที่กำลังก่อตัวขึ้น ต้นกับกล้าพยายามเปิดวิทยุเพื่อหาข่าวสารหรือเพลงฟัง แต่กลับพบว่าสัญญาณขาดหายไปทั้งหมด โทรศัพท์มือถือก็เช่นกัน ไม่มีสัญญาณใดๆ ติดต่อโลกภายนอกได้เลย ความเงียบที่ครอบงำหมู่บ้านยิ่งทำให้รู้สึกอึดอัดมากขึ้นไปอีก พวกเขาพยายามจุดไฟผิงคลายหนาว และเล่าเรื่องตลกขบขันกันเพื่อคลายความกังวล แต่ในใจลึกๆ ทั้งคู่กลับรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงดึก ความผิดปกติก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น มีเสียงแปลกดังมาจากนอกบ้าน เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลากสิ่งของหนักๆไปตามพื้นดิน เสียงนั้นดังเป็นระยะระยะ สลับกับเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆย่องเข้ามาใกล้ตัวบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ ต้นกับกล้ารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก แม้ว่าได้ก่อกองไฟไว้อย่างดีแล้วก็ตาม พวกเขามองหน้ากันด้วยความหวาดระแวง ต้นลุกขึ้นไปที่หน้าต่าง พยายามมองออกไปข้างนอก แต่ก็มองเห็นเพียงแต่ความมืดมิดที่ปกคลุมไปทั่ว มีเพียงแสงสลัวของกองไฟที่ส่องสะท้อนเป็นเงาตะคุ่มไปมา ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าที่ดังอยู่รอบๆบ้าน ก็เงียบหายไปชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่จะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ราวกับว่ามีใครกำลังใช้เล็บขูดกับผนังไม้ของบ้าน เสียงนั้นแหลมเสียหู ราวกับกำลังกรีดร้องด้วยความโกรธแค้น ต้นกับกล้าตัวสั่นสะท้าน พวกเขาพยายามข่มใจไม่ให้ตื่นตระหนก กล้าหยิบมีดทำครัวที่เตรียมไว้มาถือไว้ในมือแน่น ต้นเองก็คว้าไม้ฟืนอันใหญ่มาเป็นอาวุธ พวกเขายังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ฟังเสียงแปลกที่ดังโครกครากอยู่ภายนอก ราวกับว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังพยายามหาทางเข้ามาภายในบ้าน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า
แต่ความน่ากลัวกลับเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เสียงขูดผนังหยุดลง แต่ถูกแทนที่ด้วยเสียงลมที่คำรามดังราวกับเสียงกรีดร้องของวิญญาณ เสียงนั้นดังเข้ามาจากทุกทิศทาง ราวกับว่าป่าทั้งป่ากำลังถูกทำให้ปั่นป่วน ต้นและกล้ารู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบคั้นจากทุกอณูของอากาศ พวกเขากอดเข่าแนบชิดกัน พยายามตั้งสติ แต่ความกลัวก็เริ่มกัดกินจิตใจ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อแสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามา ต้นกับกล้าก็รีบออกมาสำรวจรอบๆบ้าน พวกเขาเห็นรอยขูดขนาดใหญ่ที่ผนังไม้เป็นทางยาว สลับกับรอยคล้ายรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งกว่า คือการหายตัวไปของชาวบ้านบางส่วนที่พวกเขาได้พบปะเมื่อวานนี้ ลุงสมชายปรากฏตัวขึ้นด้วยสีหน้าหมองเศร้ากว่าเดิม เขาบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับผู้มาเยือนที่ไม่ใช่คนท้องถิ่น แต่เขาไม่อาจบอกรายละเอียดได้มากนัก เพราะกลัวจะทำให้เกิดความแตกตื่น ตลอดหลายวันที่ผ่านไป เหตุการณ์ประหลาดก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงกระซิบจากป่า เสียงฝีเท้าที่ย่องเข้ามาใกล้ เสียงขูดผนัง สิ่งเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของต้นกับกล้า พวกเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าชาวบ้านคนอื่นๆ ดูหวาดกลัวและไม่ค่อยอยากพูดคุยกับคนแปลกหน้าเท่าไหร่นัก ดวงตาของพวกเขามักจะหลบเลี่ยง ไม่กล้าสบตา และรีบกลับเข้าบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดสนิท วันหนึ่ง ขณะที่ต้นกับกล้ากำลังหาเสบียงอยู่ในป่า ลึกเข้าไปกว่าที่เคย พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบามาจากในพงหญ้าหนา เมื่อเดินเข้าไปใกล้ ก็พบกับหญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งซบกับต้นไม้ใหญ่ด้วยท่าทางอ่อนแรง ใบหน้าของเธอซีดเซียวราวกับผี เมื่อต้นกับกล้าพยายามเข้าไปช่วยเหลือ เธอกลับเงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยบาดแผลและดวงตาที่เบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว เธอชี้ไปยังเบื้องหลังของต้นกับกล้า และพึมพำด้วยเสียงแหบแห้งว่า มัน มันอยู่ตรงนั้น ต้นกับกล้าหันกลับไปมองตามเสียงของหญิงชรา ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็เห็นเงาร่างสูงใหญ่ผิดปกติ ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงก่ำราวกับถ่านไฟที่กำลังคุน ลำตัวของมันปกคลุมด้วยขนสีดำสนิท มีลักษณะคล้ายหมีผสมกับอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว มันส่งเสียงคำรามต่ำๆในลำคอ ราวกับกำลังประกาศชัยชนะ หญิงชรากรีดร้องด้วยความหวาดกลัว และพยายามจะลุกหนี แต่ก็ไม่มีแรงพอ ต้นกับกล้าตกใจจนแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก พวกเขารู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ราวกับว่าอากาศรอบตัวกำลังถูกสูบออกไปทั้งหมด เงาร่างนั้นเริ่มเคลื่อนไหว มันพุ่งเข้ามาหาต้นกับกล้าอย่างรวดเร็ว ราวกับสายฟ้าแลบ เสียงใบไม้แห้งกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหว ต้นรีบคว้ามือกล้าและดึงให้วิ่งหนีออกไปอย่างสุดกำลัง พวกเขาวิ่งฝ่าป่าทึบไปอย่างไม่คิดชีวิต เสียงฝีเท้าของเงาร่างนั้นดังตามมาติดๆ ราวกับว่ามันไม่เหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่น้อย เมื่อวิ่งมาถึงบริเวณลำธารที่ค่อนข้างกว้าง ต้นกับกล้าตัดสินใจกระโดดลงน้ำไป หวังว่ากระแสน้ำจะช่วยอำพรางร่องรอยของพวกเขาได้ แต่เมื่อพวกเขาลอยไปตามน้ำก็ได้ยินเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวอยู่เหนือผืนน้ำ เสียงนั้นแสดงถึงความโกรธแค้นอย่างที่สุด เมื่อต้นกับกล้าขึ้นฝั่งมาได้อีกด้านหนึ่ง พวกเขาก็รีบวิ่งกลับไปยังหมู่บ้านด้วยความหวังจะขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อไปถึงก็พบว่าหมู่บ้านตกอยู่ในความโกลาหล ชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนีตายกันอลหม่าน บางคนร้องไห้ฟูมฟาย บางคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ลุงสมชายพยายามรวบรวมผู้คน แต่ก็ดูเหมือนจะทำอะไรมากนัก ในที่สุดลุงสมชายก็ยอมเปิดเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัว เขาเล่าว่า เจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่ถูกปลุกขึ้นมาด้วยความโลภของมนุษย์ที่เคยเข้ามาบุกรุกป่าแห่งนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน มันเป็นผู้ล่าที่คอยดูดกลืนพลังชีวิตของผู้ที่เข้ามาในอาณาเขตของมัน และมันจะปรากฏตัวขึ้นเมื่อสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวและความอ่อนแอของคนแปลกหน้า ลุงสมชายยังบอกอีกว่า มีวิธีเดียวที่จะทำให้มันสงบลงได้ นั่นคือการเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่มีค่ามากพอ แต่วิธีนั้นเป็นสิ่งที่ชาวบ้านทุกคนไม่อยากจะทำและไม่มีใครกล้าพอที่จะทำได้ ขณะที่ลุงสมชายกำลังเล่าเรื่องนั้นอยู่ ก็มีเสียงคำรามดังขึ้นมาจากนอกหมู่บ้านอีกครั้ง คราวนี้มันดังและกึกก้องกว่าเดิม ราวกับว่ามันกำลังประกาศการมาถึงของมันอย่างเต็มรูปแบบ ต้นกับกล้ามองหน้ากันด้วยความสิ้นหวัง พวกเขารู้ดีว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับอะไร และรู้ว่าไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกแล้ว ทันใดนั้นเอง กล้าซึ่งเป็นคนที่มีสัญชาตญาณความกล้ามากกว่าต้น ก็ตัดสินใจบางอย่าง เขาเดินฝ่าผู้คนที่กำลังตื่นตระหนก และเดินตรงไปยังทิศทางที่เสียงคำรามดังออกมา ต้นพยายามจะตามไป แต่ลุงสมชายจับแขนเขาไว้และส่ายหน้าช้าๆ อย่าไปเลย มันสายเกินไปแล้ว ลุงสมชายกระซิบ